วิธีการเป็นเด็กบ้านคือต้องใช้ไฟฉาย เพราะว่าพวกผมคือเด็กบ้านรุ่นใหม่ที่ใช้ไฟฉายเป็นอาวุธมีดปากฉลามมาเชเต้ทุยไม่ต้องการครับ
คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบอยู่จำนวนมากกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาวุธเด็กบ้านเขาใช้อะไรเพื่อนใช้ไฟฉาย <laughs> นี่ใช้ไฟฉายในการต่อสู้ฮึบนี่ไง
ไฟฉาย ว่าง ดู
คือสำหรับที่ประเทศนี้นะครับมันจะมีแก๊งอยู่ทั้งหมดสี่แก๊งเว้ยนั่นก็คือสีแดงสีขาวสีดำสีน้ำเงินมาดูกันนะครับว่าตอนนี้แก๊งอะไรน้อยที่สุดสีน้ำเงินหนึ่งคนว่ะเพื่อน
โอ้หนึ่งคนมันเราไปรุมเขาอะไม่ได้
เอาเอางี้ไหมสีขาว
สีขาวเลยรออะไรอะ
สิบแปดคนเว้ยมันเยอะไปสีดำแล้วกันสีดำเพราะสีสีดำมันมีแค่ห้าคนเว้ยเอาสีดำไหม
ลองไปดูลองไปดูอ่ะ
อ่าไปดูก่อนแล้วกันครับรถเด็กบ้านโคตรช้าแป๊บนึงไปหาช่างหนองกึ่มคิโมจิก่อนเดี๋ยวให้เขาไปจูนรถหน่อยเอ่อร้านช่างอยู่ไหนวะนี่นี่นี่แวะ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 ช่างก่อนเดี๋ยวผมโทรเรียกช่างก่อนนะมาเจอกันที่
เอาไว้ใจไง
L O L P สปาด้าช่างหนองกิมคิโมจิมาจูนรถให้ผมหน่อยดิพอดีผมจะเอาไปล่าล่าแก๊งอ่ะโอเคช่างผมรอตรงนี้นะ โอเคครับช่างโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่างมาแป๊บหนึ่งห้านาทีต่อมาหลังช่างจูนเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยช่างจูนแล้วว่ะโคตรแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเป็นร้อยนะเนี่ยเมื่อกี้วิ่งยี่สิบกว่าตอนนี้วิ่งเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ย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 เอาดี
อุ้ยอุ้ยแรงจัดแรงจัดแรงจัดไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่นี้ก่อนมึงมึง mark ดิเพื่อนมึงบอกจุดกูมาเลยพอดีว่าอยากไปกระทืบเด็กช่างแล้วเว้ยพวกผมจะไปสำรวจที่การหลัดกลางว่ามีศัตรูให้เราจัดการหรือไม่ครับ
คนละคันเลยคนละคันเลยไหม
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บแป๊บพี่ดิว
มันมันขโมยรถไอ้ยิบหายมันคือรถเรา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
ตายตายตายมันให้อะไรอ่ะแล้วตายเลย
นายขึ้นรถเราทำไมอ่ะนาย
เราขอโทษครับ
เฮ้ย นายทำเพื่อนเราทำไมอ่ะ
โอ้นายนาย
อุ้ย
โอ้
นายทำ
นายทำเพื่อน
ยโอ้ย
อุ้ย
เราทำไมอ่ะฮะ
เราอ่ะ
อุ้ย
นาย
กูไม่รู้
นาย
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว
ว่ากูชูเว้ยกูชูเว้ย
นายทำเพื่อนเรา
ไอ้ก่อนเลย
เออ
เฮ้ยนายนาย
ตายตาย
ตายไหมตายตาย
ตายตายตายเฮ้ย
เพื่อนนายขโมยรถเราอะดิเรายอมไม่ได้เว้ย
นายเอาไงวะนายเอาไงอ่ะฮะนาย
อ่าอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยเอ้าตาย <laughs> ตายหมด
อ๋อ ไม่ไม่กูไม่ตายกูล้มกูล้มกูล้ม
อ๋อมึงล้มเหรอโอเคโอเคนึกว่าตายหมดสวยชุบเลยเด็กบ้านเอาเรื่องเอาไฟฉายฟาดหน้าตาย
เฮ้ยพวกเองอะจำไว้นะเว้ยอย่ามาห้าวกูเว้ย
เฮ้ยอันนั้นใครวะน่ะ ไม่สมรถเจ๊
ตายตายตาย
นายนายโคตรเบียวอ่ะนายโคตรเบียวอ่ะนายลองชุบแล้วดิแล้วไปเปลี่ยนร้านค้าเป็นเด็กช่างมาตีนายเลย
เราไม่ชุบนายหรอก
ไม่
นี่ไงรถรถรถอยู่นี่รถอยู่นี่ เพื่อนเพื่อนได้รถเพื่อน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 ขึ้นมาเพื่อน
สวยสวยสวย
ไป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  โหเยอะมากเยอะมากรถใครวะเนี่ยโอ้โหจากขับรถธรรมดานี่ได้ขับบิ๊กไบค์แล้วนะ
เฮ้ยไปดีกว่าไปไปไป เอ้ยเราไปขโมยมาเว้ย
เฮ้ย <laughs> อุ้ยนี่ไงกิจกรรมร้านสุ่มบ้านแก๊งเฮ้ยมีงัดบ้านแก๊งด้วย
กลุ่มบ้าน ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับคุณตำรวจไอ้กิจกรรมไอ้งัดบ้านแก๊งมันทำยังไงเหรอครับ
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อแล้วแล้วงัดอันนี้ครับมันงัดยังไงอ่ะ
งั้นงั้นอะไรเหรอครับ
งัดหน้าคุณตำรวจไงครับ
เอ้า แบบนี้ไม่ได้นะครับ
โอ้ยโอ้โห
โอ้
โอ้โห
เออหมิ่นประมาทตลอนะครับไม่ได้นะครับ
กระทืบเลยฮะกระทืบเออเอามันให้ตายด้วย
เอาเดียวมาดิ
ไม่ใช่กูไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาเอาเดียวมาดิ
เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ยกูโดนจับ
เขาเขาหมิ่นประมาทตลอครับ
โดนจับกูโดนกูโดน
จับเลยจับเลยจับเลย
โอ้ยอย่าซ้ำนะครับอย่าซ้ำนะ
ครับครับ
ซ้ำไม่ได้นะครับซ้ำไม่ได้นะ
เอาไงเพื่อน
ครับโดนจับไอ้เหี้ย
กูโดนจับ เรียบร้อยโดนจับอะไรครับเนี่ยหลังจากที่ผมโดนตำรวจจับและถูกปล่อยตัวออกจากสอนอจากนั้นก็มีเด็กช่างมาตามลุมกระทืบพวกผมครับ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรา
ไปแล้วแม่งวุ่นวายชิบหายเลยสัตว์
มันโตเหรอไอ้สัตว์นะ ไอ้จอนจัดหนีไปไหนวะไอ้จอนจัดหนีไปไหน
กูวิ่งกูวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วไปแล้ว
อุ้ย
ไอ้จอนจัดตายแล้วน่ะ
อ่ะ สามเดสามเดสาม
กูโดน
อ๋อ
เออ
กูโดนเด็กอันนี้คุกเข่า
มีเท่าไหร่วะ มีเท่าไหร่วะ กูเห็นใคร
มึง เราเงินมาเราเงินมาใคร
เอ้ย
เฮ้ย
มีสอง
แทงแทงแทงมันแทงมันแล้วก็เอาไปตัวประกันไอ
กูไม่มีเงินหรอกเว้ย มีอยู่
เอ้ย
เอาเอาตัวประกันเว้ย
สองหมื่นเก้าเอาปะล่ะ
เอาแทงมันแล้วเอาไปเป็นตัวประกัน
เฮ้ยเอาเรียกลูกเออ
เออตัวประกันไหม
เฮ้ยมานี่มานี่ขึ้นรถเอาพี่ปะ
เฮ้ยกูโดนไอ้ไอ้เด็กบูถ่ายตังค์เพื่อน
เฮ้ยใครอยากจะส่งไปเว้ยอยากจะส่งอยากจะส่งเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปช่วย
เพื่อนมึงอ่ะไม่โทรกูอยากได้ตังค์สักล้านหนึ่งอ่ะเพื่อน
มันจะเรียกค่าไถ่ผมทุกคนฮะ เฮ้ย ไม่ได้นะไอ้หนุ่มตังค์พี่ไม่ค่อยมีด้วย
เฮ้ยผมผมจับไปโทรแล้วเนี่ยจับไปไปโทรแล้วเรียกค่าไถ่เว้ย
ไอเด็กช่างเวรตะไลพวกนี้นะครับมันได้จับผมไปเรียกค่าไถ่จำนวนเงินกว่าหนึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียวครับและจุดที่มันพาผมไปนั่นก็คือบ้านปู่หือกูอยู่ชั้นสองนะมันมันกำลังพาผมขึ้นชั้นสองว่ะตอนนี้ถึงบ้านปูแล้วเว้ย
ฮัลโหลพ่อพ่อหน้าประตูดิพ่อหน้าประตูดิ
ได้ได้ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวกูลงไปช่วย
อ่ะ
ใครก็ได้ไปเฝ้าดิ
ใจเย็นนะได้ได้มันชุบกูมันชุบกูตอนนี้มันชุบกู
คือเตียนะคือเตียนะ
คนเยอะจัดเลยไอ้บูไอ้ไอ้ไอ้บูมันจะไถของกูเพื่อน
พี่พี่ออกไปหน่อยครับมันบังทัศนวิสัยครับ
มันไถของผม
เดียวหน่อยพี่เดียว คือเตีย
บอกบอกเพื่อนมาบอกเพื่อนมา
สวยเพื่อนสวย
บอกเพื่อนมา
เอ้ยญาติมาญาติมา
สวย สวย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 ไอ้ไอ้นี่แม่ง
ยัดมา เอาก่อน
สู้สู้สู้เลย
ไม่รู้ภาษีภาษานี่มันเมาดูกูไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตาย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 
สวยสวยตายหมดปะ
ขอโทษพี่ พี่ญาติพี่ขอโทษพี่
เฮ้ย เหลือเหลือตาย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 
เฮ้ยเหลืออีกคนนะเหลืออีกคนพี่ญาติผมขอโทษ
พี่ผมยอมแล้วพี่ผมยอมแล้วครับ
ตายตายตายหมดเลยตายหมดเลยในห้องตายหมด
เอ็งจะไถอะไรพี่วะเอ็งจะไถอะไรพี่
พี่ผมผมยอมแล้วครับผมผมยอมแล้วพี่ผมยอมแล้วผมยอมแล้วพี่ผมผม
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ยืนยืนขึ้นมาเอ็งยืนขึ้นมาเอ็งยืนขึ้นมา
ขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วครับ ผมผมจะไม่ทำแล้วจริงๆครับพี่ผมผมสัญญาเลยพี่
พี่บอกให้เอ็งยืนเอ็งเอ็งยืนขึ้นมา
ได้ได้ครับพี่ได้ครับพี่ผม
รู้ไหมว่าผมเป็นใครอ่ะ
เออใช่เหรอพี่
เอาชิบหายไอ้นี่แม่งเหลี่ยมไอ้เหลี่ยมกู
เฮ้ยอยู่ไหน ออกออกมาออกมาออกมาหน้าหน้าดิ
ภารกิจลับสุดพิเศษจัดการเด็กช่างที่มาลักพาตัวพวกคุณให้หมดหากพวกคุณทำภารกิจสำเร็จสิ่งของที่รับนั่นก็คือสนับเด็กบ้านภารกิจลับสุดพิเศษสังหารไอ้บูที่ลักพาตัวไม่โทรเพื่อรับอาวุธสุดพิเศษเพื่อนภารกิจลับมา
จัดเลยดิ
คือเราต้องจัดการไอ้พวกนี้ให้หมดแล้วศพไปกองเว้ย
จำ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูวิ่ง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 หนี
เจ้าปะล่ะไอ้ไอ้ไอ้พวกเด็ก
ไอเด็กจอนไอเด็กจอนไอเด็กจอนไปไหนไอเด็กจอนไอเด็กจอนไปไหนเอ้ยมันมันมาเอ้าเอามันนี่มันต้องตาย นี่ไงเฮ้ยอีโมกู
ไอ
ก็ตายหนึ่ง ตายเอ๊บ กูล้มอีกแล้ว
ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เพื่อนมาช่วยกูดีสวยเพื่อนมาช่วยกูเพื่อน สวยเพื่อน
ตาย
เพื่อนนายเก่งมาก สวยคนละหมัดคนละเจือกสวย เอาให้หมดดิเอาหมดเอาหมด
ไปไปไป
เฮ้ยมันมีหกคนไม่ใช่หรอไอไอตัวไหนนะไอหัวหน้าจับจับตัวมันไปดิจับตัวมันไปดิไอไอไหนเป็นหัวหน้าวะ
ผมผมไก่แม็กครับไอ้แม็กไอ้แม็ก
ไอไอแม็กอยู่ไหนไอแม็กอยู่ไหนไอแม็กอยู่ไหน
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่แหละ ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
นู่นนู่นไอ้นู่นด้วยไอ้นู่นด้วยไอ้หัวงอกไอ้ไอ้หัวหยองอ่ะไอ้หัวหยองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาแม่งดิ
นี่นี่นี่
ไอไหนมันเป็นหัวหน้าวะ
เนี่ย ไอ้หัวขาวเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยมึงแอก เฮ้ยสวยรถ
ผมขอยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
ครับครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับสุดสวยภารกิจสำเร็จอาวุธที่ได้รับนั่นก็คือสนับเด็กบ้านเอาเอามันไปเรียกค่าไถ่ <laughs> เอาแม่งสักล้านหนึ่งเอาสักล้านหนึ่ง
สวยครับสวยครับ เออเอามาเอามาจบเลย มึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงอ่ะจะมาเรียกค่าไถ่ใครวะไม่รู้จักพวกกูเหรอพวกกูอ่ะเด็กช่างเอ้ยไม่ใช่พวกกูเด็กบ้าน
เด็กบ้าน
เด็กบ้านครับ
เว้ย
อ๋อ
พวกกูเด็กบ้าน
อยู่ไอ้นี่อยู่
เฮ้ยชัดตะฟักกับเงียบ
ครับ
เงียบ
โอเคครับ
ห้ามบอห้ามควักโทรศัพท์มีตังค์เท่าไหร่เราอะ
มีเอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงครับส่งดูก่อน
เออมาส่งโลมาส่งโลเลย
ไม่ใช่ครับดูดูดูตั้งอยู่ครับ
ให้เวลาสามวิสาม สอง เท่าไหร่
อ่ามีสิบสองครับสิบสองเอ็มครับ
สิบสอง เอ็ม เอามา เอ็ม หนึ่งดิ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปไปไป
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่มันส่งโล กูรู้ทันด้วยไอ้หนุ่มกูรู้ทัน
เออเปลี่ยนที่ไปไปไป ไม่เหลี่ยมนะกูหัวไวกูหัวหมอกับมึงอีก ไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เว้ย
ทำไมเด็กบูมันรวยจังวะมันมี สิบสอง เอ็ม เลยนะเว้ย สิบสอง ล้านนะครับทุกคน ผมนี่มีติดตัวอยู่ สองหมื่น เข้านี่
ผมจะให้โอกาสคุณรอบนะ ไม่งั้นคุณเอ๋อนะผมเซตเซตเวลาห่อเลยหนึ่งนาทีอ่ะ
ตังครับให้เพื่อน ให้เพื่อนมาได้ไหมครับให้เพื่อนเอาตังค์ให้ได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอย่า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 เล่นลิ้นครับอย่าตัวติด
ถ้าผมไม่ ผมโอนไม่ได้ผมโอนไม่ได้
อย่าตุกติก
ครับ
โอนนะครับ
เลข เลขห้าหกครับห้าหก
อาหกให้เวลาห้าวิ เอาหนึ่ง สอง สาม ไปไหนจ้าหือยิ้มไม่ยอดยาหย
ขึ้นมาเพื่อีนขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
ไปไปไป
สวยดิสวยดิ
มาเว้ยมาเว้ย
บูเยอะจัด
ไป
เฮียไปเถอะ
เยอะเกิน เยอะเยอะจัด
เฮ้ยมันมันมันตามนะมันตามมันตามด้านหลังเรา
ไหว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 เราไหวเราไหวเด็กบ้าน
สวยดิ
พอเพื่อนกูมามึงก็หนีตัวลงไปสิ
จะเอาปะล่ะ มึงจะวัดปะล่ะมึงจะวัดปะล่ะ
เอาเปล่า
จะวัดปะล่ะ
มามาลงมามาลงมาดีกว่ามา
วัดมาละ
ลงมาดิลงมาดิมา
เราไปตั้งหลักบนเขาไหม
ไปหลักละละละ
ไปดีกว่า
<laughs> นี่ไงเราถอดลงไงอาวุธชิ้นใหม่เรานะครับคือสนับเด็กบ้าน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าสนับเด็กบ้านมันโหดแค่ไหนมึงรู้จักเปล่าสนับเด็กบ้านอ่ะฮัลโหล
ต้อง
อุ้ยยังไม่ใช่สนับ
<laughs> สนับเด็กบ้านสนับเด็กบ้านอ่ะ
เออมาดิเฮียกูสนับเด็กบ้านเว้ย
บูทไปดิ เดี๋ยวกูถีบให้ สวย
ไอ้กระจอก
รู้ <laughs> เสียงตัด
อะไรแสงตัด มึงเสียงตัดเหรอเฮ้ย
พี่จะเอาพี่ผมไปไหน
กูจะเรียกค่าไถ่พี่มึงไงไอ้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 เมื่อกี้คนไหนนะที่มันมี
นี่เนี่ย หัวดำเนี่ย
สิบสอง เอ็ม อ่ะตังค์ที่มันเยอะๆอ่ะ
นู่นนู่นนู่นเอ้นี่ไอ้หัวขาวเนี่ยไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ไอ้หัวขาวไอ้ออกไอ้ออก
<laughs> เอามันไปดิเอามันไปดิ
สั่นมานี่มามานี่มานี่มา
มึ <laughs> งมานี่มามึงมานี่มา
มีเหลี่ยมนะฮะ
เจ้ามีสิบห้าเอ็ม
เออไม่เป็นไร
มา
สิบสองเอ็ม
มีเหลี่ยม
เยอะเยอะเหมือนกันไหม
เออเอาคิงนะ
<laughs> กูจะเอามึงนี่แหละไอ้หนุ่ม
โอ้โห
อาจะเอาคิงนะ
<laughs> เฮ้ยตอนนี้เพื่อนเพื่อนมันสลบอยู่เว้ย
ถ้าถ้าถ้าเล่นในเมืองเพื่อนผมก็มาถ้าเล่นในเมืองเพื่อนผมมาไงอันนี้เขาไม่รู้ไงไม่ไหวแล้วถ้ามากันเยอะอะ
ก็มูคิงเง่าอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแปลภาษาให้คือพวกของคุณโง่โอเคไหมหมู่ขี้ง่าวอ่ะโอเคไหม
โอ้โห
รู้จักไหม
หน้าตาก็ดูง่าวได้ไอ้คิงนะ
อันนี้คือหน้าตาก็โง่ดูโง่อะไรประมาณนี้
<laughs>
<laughs>
อุ้ยแคสเพื่อนกูแคส
เอากู crash เหมือนกัน
กูแคสเพื่อน
เอาทำไม crash อ่ะ
เอ้า
เอา crash เหมือนกันในตอนนี้นะครับเกมพวกผมได้
เอาเอาประเทศ
crash แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเข้าเกมใหม่ได้มาแล้วตอนนี้ครับผมสามารถเข้าประเทศได้แล้วและไอ
อะไรอ่ะ
ไอพวกนี้ที่มันโดนอะไรนะที่มันโดนเราอ่ะไอที่แก๊งบูอ่ะมันใส่ใส่
เฮ้ยโอ้ยอย่าถือสนับตีอาวุธไม่มีแล้วอาวุธไม่มี
เฮ้ยมันไล่กู
อาวุธโดนอยู่ไม่ได้โอ้ชิบหายละ
<laughs> ตาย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  โดนแน่ โดนแน่ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งสวย
อยู่ไหนอ่ะ
ตีตกเขาไอ้เหี้ย
มึงต่อยมันตายดิ
โอ้ โอ้ยโอ้ย
อ๋ออย่าล้มชุบก่อนไหมเพื่อน
เออเดี๋ยวชุบมันเอง
มันมาแล้ว สไลด์ยิงดิสไลด์ต่อยอ่ะ <laughs> ต่อยต่อย
<laughs>
เหี้ย
ตายตายตายหมัดเดียววันพันแมนนะโหล มาฟักเกอร์
สวยสวยเดี๋ยวกูเก็บเองไอ้เหี้ยน่ะ
กูเก็บนะกูเก็บนะ สวยสวยสวยเด็กบ้านได้กล่องเด็กบ้านได้สมบัติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้าล้านเอ้ย
ตาย
เอ็ม หนึ่งนะ เอ็ม หนึ่งนะ มาเรียกค่าไถ่ใครไม่เรียกมาเรียกเด็กบ้านอย่างพวกเราโอ้โหวิวมันช่างสวยงามอลังการขนาดนี้เฮ้ย
รอเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าภารกิจแรกเราสำเร็จแล้วที่กระทืบแก๊งไงแสดงว่าไอ้ไอ้พวกบูนี้เบื้องหลังมันคือมันอยู่แก๊งเหมือนกันและสิ่งของที่ผมอัปเกรดต่อมานั่นก็คือที่กระโดดร่ม
สวย เออ เออ
ไป
เอาเอาดีที่กระโดดร่มเหรอ
ใช่ let's go ไปไม่ได้วะเฮ้ยโดดตรงนี้มีโอกาสได้เพื่อนตรงนี้ตรงนี้บินได้นะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ลองดูแล้วกัน
อะไรอ่ะตายไปแล้วเอาตาย
ตายเก็บกล่องก่อนเพื่อนเก็บกล่อง แล้วมันตายได้ยังไงอ่ะอ่ะลองดูเพื่อน
กองสิบกอง เฮ้ย ตาย
ไม่มีใครได้
ไม่มีใครได้สักคนเลยไอ้เหี้ย ไม่มีใครได้ กูไม่น่าลองเลย
ทำทำไม ซึ่งภารกิจต่อไปนะครับคือเราจำเป็นจะต้องไปอุ้มเอ๋อใครก็ได้ทั้งหมดสองคนนั่นเองครับนี่เดี๋ยวผมจะโชว์ของใหม่ที่ผมได้มานะฮะไปแล้วโดดล่มกลางล่มแบบสุดละเอ้ยสุดเท่สุดเท่
ใช่
ไง อึ้งนี่อึ้งเลยโดดลงมาได้ไง
ตาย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 
สวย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 
เฮ้ยเต็มกูเต็มเลย
เบิกรถมาเพื่อนเบิกรถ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 
ฮัลโหล my friend นายจะอุ้มมาเราอีกแล้วเหรอ ลักกี้ลักกี้น้องชาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาตัวไปมันเอาตัวไปมันเอาตัวไป
สวยแม็ก เว้ยไปเว้ย
อุ้มอ่ะ
ได้อยู่คนนึงได้อยู่คนนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประประเทศมันเพิ่งรีเอ้ยตำรวจเข้าเวรพอดีอีกโอ้โห เซ็งเป็ดเลยว่ะอุ้มไอ้นี่ก่อนก็ได้อุ้มไอ้นี่ได้ปะ
อะไรมันจะโดนใจขนาดนี้
โอ้โหเมื่อกี้ผมห่อไม่ได้เว้ยมันเด้งมาบอกว่าต้องการตำรวจหนึ่งนายเพราะประเทศคือประเด็นคือประเทศเพิ่งรีด้วยไง ตำรวจยังไม่เข้าเว้ยเองอ่ะใช้แก๊งบูเอ้ยนี่ไงมันอยู่บูนี่ว่ะ
เออ
ได้พี่ผมโอนให้พี่ชูไปเลย
เออชูมันมาดิคุกเข้าคุกเข้า
ได้นะครับพี่
อย่างน้อยเราไม่ได้อุ้มอุ้มมันเอ๋อเราเอาตังค์มันมาล้านหนึ่งคุ้มค่าถูกไหมเพื่อนถูกต้องที่สุด
เออ ข้าว
ใช่ที่เขาด่า
คุกเข่า
ข้าว
พวกผมอะตอนนั้นแหละ
ข้าวเฮ้ย
คุกเข่า
ไอ้เจ๊พี่
ไอ ดี สิบเอ็ด หนึ่ง เอ็ม เฮ้ยได้ตังค์ไปเปย์ พี อาร์ แล้วเว้ยเพื่อน
เดี๋ยวพี่
สิบบาทไอชิบหายมึงล็อกรถไปเนี่ยเฮ้ย
ผมครับพี่
โอ้ยชิบหายแล้ว
พี่ผมเป็นคนที่จอดคุยอะ
เฮ้ยเพื่อนล่ามาเลยนะเว้ยเจอที่ไหนใส่ที่นั่นเคปะมันเหลี่ยมเรา
ได้เพื่อนได้
เจอที่ไหนใส่ที่นั่น
กูจำไม่ได้หัวชมพูนะ
ไปดักมันกาลาดกลางเลยเดี๋ยวมันก็ไปกาลาดกลางมึงล็อกรถไว้เลยมันมาลาดกลางมันมาลาดกลาง
โย่วันช้ำไม่ยอดยาหยีโอ้โห
สาม เอ็ม สามเอ็ม
ลองมัน ไม่ให้ อยากได้ก็มาล้วงครับแม็กแม็กแม็กขึ้นมาแม็กมันจะเอามึงแม็กขึ้นมา
แม็กนี่สวยเพื่อน
เรียบร้อยเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ลงมาเอาเพื่อนดีกว่ามาลงมาเอาเพื่อนดีกว่ามา ไปเพื่อน ต้องเอาให้หลุดนะให้หลุดให้ได้มึงขับเป็นใช่ไหมขับเป็นใช่ไหมครับนมข้น
ครับพี่
เอาละตอนนี้เราโดนอ่าแก๊งบูซีบัสเอ่อบูซีบัส <laughs> บูซีบัสอะไรวะเนี่ยแก๊งสูตรนะครับไล่อยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะห่อคนที่ชื่อแม็กนะฮะตามเยอะจัดเลยวะเพื่อน สวยเพื่อน สวย สวยจัด ใส่ทำไม สุดท้ายโผล่ที่เดิม แต่ไม่เป็นไรฮะ โอ้โห ลงไหมลงไหมเราลงไหม เฮ้ยมันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำสวยเพื่อน
รถติดเลยแม็ก
สวยเพื่อน สวยเพื่อนพวกผมก็สามารถหนีหลุดออกมาได้ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะรีบห่อโดยเร็วที่สุดครับเพราะพวกมันตามมาแล้วมาได้ไงอ่ะ กูขับเอง ขึ้นมาด่วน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 
ไปโดนพี่ผมยอมแล้วพี่ผมเอาเงินแรกพี่ซื้อยาให้หน่อยพี่
ไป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 
อะไรนะ
เอามากินครับท่าน
ผมยอมแล้ว
ไปไปไป
ไม่ได้พี่พี่ต้องเอาหนึ่งเอ๋อวะมันยอมปลอมไม่แม่งเหลี่ยมเหลี่ยมจัด
เออ
เหลี่ยมจัด
น้ำตาแหลเนี่ย เออเว้ยไป ฮะ
นี่ไงหลอกหลอกอะไรอะหลอก
ไร
<laughs> เหินเหินอะไรนะเหินปิมคุง
เหินจึงคุง
<laughs> อุ้ยเต็มลำเลยว่ะกลัวแท็กไม่ได้แต่งแน่เลยอืดอย่างนี้
เออแท็กมึงอะ สวยสวย
<laughs>
เฮ้ย สวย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 ไปไปไป
เหินปิมคุง สิบเอ็ม กูไม่เอาจะเอาเพื่อนเองเอ๋ออะ นี่กูไต่โชว์ด้วยไง
สวยสวย
ไงไต่ไต่โชว์เด็กมัน ไต่โชว์เด็กหน่อย
เยโด
โอ้ยเออเออ โอนมาก่อนดีกว่ามาโอนมาก่อนได้ไหม
เอ็มปล่อยแล้ว ไอไอพี่ไอพี่ไอดีอะไรอ่ะ
ไอ ดี หนึ่งเก้าเอ้ยไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา
ผมผมยอมพี่
ลงไป
ผมคุกเข่าให้ก็ได้อ่ะ
ฮะคุกเข้าคุกเข้า ไอ ดี สิบเก้า
มาแล้วเพื่อนมาเพื่อนมันจะมันจะแย่งศพนะคารถอ่ะ
ไอ ดี สิบเก้า ไอ ดี สิบเก้า
มันแย่งศพคารถน่ะไม่ใช่น่ะ
แม่งมันเหลี่ยมจัด แม่งเหลี่ยมจัด อย่างน้อยเราต้องเอาเอ๋อว่ะ
สวย
สวย สวย สวยที่ไหนเออยิบหาย
ไม่สวยแล้ว ชิบหายแล้ว
หนีดิชิบหายเอ้ย
รออะไรอ่ะ
ไอไออะไรนะที่มันร้องเพลงนั่นน่ะ <laughs> กูว่ายน้ำหนี เด็กบ้านว่ายน้ำหนีเนี่ยเราเรามาเกาะกลางไงนี่มาตรงนี้ไงเพื่อนเกาะกลางเกาะกลาง
มีเฮียนะคนเดียวน่ะ เออ เดี๋ยวเรามันว่ายน้ำมาเดี๋ยวเปิดหาขี้ไอ้เหี้ย
เออเออเออจมน้ำตาย
ให้มันจมน้ำตาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
พี่ไม่รู้พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษครับพี่
เอ้ยพวกกูแม่งฆ่าแบบไม่เลือกหน้ากูยิงกระสุนเขาที่สมองมันดังแบบบ้าบ้าเอ้ยถ้าของกูจะไปเก็บแล้วกูไม่เลือกข้างไม่อยากจะเสียเวลาก็ตอนกูฆ่ากูไม่ได้บ้าแค่นี้มันเส้นทางของนักโทษที่หัวโล้นผมไม่ได้บวชแต่ว่าที่โลนเพราะเรา